ยี่สิบ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณได้ตื่นขึ้นสู่ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ Higher Self เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อหนึ่ง คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณรู้ว่าคุณมาที่นี่เพื่ออะไร ข้อสอง จิตใจและร่างกายของคุณบางเบาสว่างไสว เป็นครั้งแรกจากช่วงเวลาอันยาวนานที่รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา ที่รู้สึกถึงแรงจูงใจ แรงบันดาลใจ และความกระปรี้กระเปร่า มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม ข้อสาม สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก เมื่อคุณคิดอะไรบางอย่าง หรือหวังผลอะไรบางอย่าง การบรรลุผลก็เกิดขึ้นโดยทันที ข้อสี่ คุณกำลังดึงดูดบุคคลที่ต้องการ คุณได้พบกับครอบครัวแห่งจิตวิญญาณ แม้จะเป็นการพบปะกันครั้งแรก แต่ก็เหมือนรู้จักกันมายาวนาน ข้อห้า คุณรู้สึกพอใจกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าสัจจะในสิ่งที่คุณเป็น ทุกสิ่งที่คุณพูด เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนภายใน คุณรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งต่อเหตุการณ์และผู้คนที่ช่วยเผยให้เห็นสิ่งเหล่านี้ ข้อหก คุณสามารถจัดการและยอมรับต่ออารมณ์ของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดๆที่ปรากฏทั้งจากตนเองหรือบุคคลอื่น คุณก็สามารถที่จะยอมรับและปล่อยวางมันได้ ข้อเจ็ด ไม่แสดงออกในรูปแบบของการเอาชนะผู้อื่นอีกต่อไป คุณเคารพต่อผู้อื่นเช่นเดียวกับที่คุณเคารพต่อตนเอง ข้อแปด คุณไม่ได้เป็นเหยื่อ เลิกโทษตัวเอง แต่เข้าใจในกฎแห่งกรรม สรรพสิ่งล้วนมีเหตุปัจจัย ทั้งหมดล้วนคือความถี่ ความสั่นสะเทือน และพลังงาน ข้อเก้า คุณรู้สึกเชื่อมโยงของสรรพสิ่งทั้งหมด ทุกๆอย่างล้วนส่งผลกระทบต่อคุณ ฟ้า ดิน คน สรรพสิ่งเป็นหนึ่ง ข้อสิบ คุณสามารถใช้พลังในการบำบัดตนเองได้ การปลดล็อกจากพลังงานที่บล็อกคุณเพื่อความสมดุลและเป็นธรรมชาติ ข้อสิบเอ็ด โยนอัตตาทิ้งไป ไม่จำเป็นต้องเด่นดัง หรือต้องมีคนฟัง จะเป็นอะไรยังไงก็แค่นั้นเอง ข้อสิบสอง คุณไม่ได้ให้ค่ากับความคิดของคนอื่นเกี่ยวกับตัวคุณ ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่เขา ความคิดผู้คนไม่มีผลกับการดำเนินชีวิตของคุณ ข้อ สิบสาม คุณฟังเสียงและให้หัวใจนำทาง คุณชื่นชมและยอมรับต่อเสียงของผู้อื่น แต่ก็ปล่อยให้หัวใจคุณนำทางเช่นเดียวกัน ข้อ สิบสี่ คุณไม่มีความกลัวอีกต่อไป ความกลัวไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิตหรือเป้าหมายของคุณ ข้อ สิบห้า คุณไม่รู้สึกยึดติดต่อการเฝ้าติดตาม ผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือใครๆ เนื่องจากคุณสามารถนำทางตัวเองได้ เพราะคุณเชื่อมโยงและเป็นหนึ่งกับคุรุ ข้อ สิบหก คำพูดการกระทำของคุณจะเป็นสัจจะ สัจจะย่อมไม่ใช่คำหลอกที่ประโลมโลก ข้อ สิบเจ็ด สุขภาพและความสัมพันธ์นั้นยอดเยี่ยม ในแง่มุมของสุขภาพและความสัมพันธ์กับผู้คนเป็นไปได้ด้วยความดีงามในการแสดงออก ข้อ สิบแปด ชีวิตช่างน่าอัศจรรย์ ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะเฝ้าจดจำเรื่องเลวร้ายหลังจากผ่านห้วงเวลาแห่งความหม่นหมองไปแล้ว ชีวิตที่ลืมตาตื่นช่างมีคุณค่าทั้งหมด ข้อ สิบเก้า แผ่กระจายความรักและความเมตตา และข้อที่ ยี่สิบ นะคะ ชีวิตนี้คือความอุดมสมบูรณ์ คุณพบกับความมั่งคั่งที่สามารถทำเงินได้ ในรูปแบบที่คาดไม่ถึง มีสุขภาพที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือผลตอบแทนจากที่จักรวาลให้คุณในทุกแง่มุม ขอบคุณบทความดีๆ บทความนี้นะคะ ด้วยรักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ